สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรรยพร เทพสถิตย์ศิลป์อยู่ม.4/1 เลขที่ 15 นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องระบบผิวหนังค่ะ ระบบผิวหนัง ผิวหนังของคนเราเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ชั้นนอกสุด ที่ห่อหุ้มร่างกายของเราเอาไว้ ผิวหนังของผู้ใหญ่คนหนึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 3,000 ตารางนิ้ว ผิวหนังตามส่วนต่างๆของร่างกายจะหนาประมาณ 1-4 มิลลิเมตร แตกต่างกันออกไปตามอวัยวะ เช่น บริเวณที่ถูกเสียดสีมากๆ เช่นพวกผิวหนังที่ศอกหรือเข่าเนี่ยจะหนากว่าผิวหนังที่แขนและขา ผิวหนังแบ่งเป็น 3 ส่วนได้แก่ ชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้ และชั้นใต้ผิวหนัง ชั้นหนังกำพร้าหรือเป็นที่รู้จักอีกชื่อว่าผิวหนังชั้นตื้น หนังกำพร้าเป็นเนื้อเยื่อชั้นนอกสุดที่ปกคลุมไปเกือบทั้งหมดของร่างกาย หนังกำพร้านั้นไม่มีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยง จึงต้องรับสารอาหารจากหนังแท้เท่านั้น ในหนังกำพร้ามีเซลล์ที่ชื่อว่าเมลาโนไซต์ มีหน้าที่ในการสร้างสีเม็ดสีเมลานิน ซึ่งทำให้ผิวสีของแต่ละคนมีสีที่แตกต่างกันออกไป หน้าที่หลักของการทำงานของหนังกำพร้าก็คือการป้องกันอวัยวะภายในจากแสงแดด น้ำ และสารพิษต่างๆ รวมถึงเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย อีกทั้งยังมีหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วย การขับเหงื่อ แล้วก็การขับของเสียออกจากร่างกาย หนังแท้เป็นชั้นผิวหนังที่อยู่ถัดจากหนังกำพร้า ในชั้นหนังแท้นั้นจะประกอบไปด้วยโปรตีน 2 ชนิด ได้แก่ เนื้อเยื่อคอลลาเจน และเนื้อเยื่ออีลาสติน เนื้อเยื่อคอลลาเจนมีส่วนช่วยทำให้ผิวหนังแข็งแรง และช่วยในการซ่อมแซมผิวหนังที่สึกหรอ ในส่วนของเนื้อเยื่ออีลาสตินนั้นจะช่วยทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่น และในเนื้อเยื่อนั้นยังเป็นที่อยู่ของหลอดเลือด เส้นประสาท ต่อมไขมัน และต่อมเหงื่อ โดยต่อมเหงื่อจะมีส่วนสำคัญในการระบายความร้อนออกจากร่างกาย ในขณะเดียวกันนั้น อาการขนลุกเป็นอาการที่ป้องกันการสูญเสียความร้อนออกจากร่างกาย ชั้นใต้ผิวหนัง มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าชั้นไขมัน ประกอบไปด้วยเซลล์ไขมันเป็นหลัก ชั้นใต้ผิวหนังของแต่ละคนมีขนาดไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับจำนวนปริมาณไขมันสะสมของแต่ละคน ชั้นใต้ผิวหนังทำหน้าที่ควบคุมความอบอุ่นในร่างกาย และก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย อีกทั้งยังทำหน้าที่ช่วยลดแรงกระแทกจากภายนอกอีกด้วย เช่น ไขมันจะได้พบเจอมากๆตรงบริเวณสะโพก เอว ต้นขา หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเซลลูไลท์ หน้าที่ของผิวหนัง 1. ป้องกันและปกปิดอวัยวะภายในไม่ให้ได้รับอันตราย 2. ป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายโดยง่าย 3. ขับของเสียออกจากร่างกายโดยต่อมเหงื่อ ขับเหงื่อออกมา 4. ช่วยรักษาสมดุลอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ โดยระบบหลอดเลือดฝอยและการระเหยของเหงื่อ 5. รับความรู้สึกสัมผัส เช่น ร้อน หนาว เจ็บ และอื่นๆอีกมากมาย 6. ช่วยสร้างวิตามินดีให้แก่ร่างกาย 7. ขับไขมันออกมาหล่อเลี้ยงเส้นผมและขนให้เป็นเงางามอยู่เสมอและไม่แห้ง การดูแลรักษาผิวหนัง อาบน้ำอย่างน้อยวันละ2ครั้งก็คือเช้ากับเย็น ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น กินอาหารให้ครบถ้วนทั้ง8หมู่ ดื่มน้ำเยอะๆ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ควรให้ผิวหนังได้รับแสงแดดอย่างสม่ำเสมอ ก็จะได้รับวิตามินดีเพิ่มขึ้น เมื่อมีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นกับผิวหนังเราควรปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ